สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวอลเลย์บอลเล่าไปเรื่อยนะครับวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวัน พฤหัสบดีนะครับที่ 20 มีนาคม 2568 นะครับก็เป็นดีเดย์นะครับวันนี้หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทำการประกาศรายชื่อ ขุมกำลังนะครับที่จะใช้สู้ศึกในรายการนานาชาติประจำปี 2025 ออกมานะครับตั้งแต่เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมาหรือเมื่อวันจันทร์ที่แล้วนะครับวันนี้ครับหลังจากผ่านมา 10 วันครับก็ถึงคิวของทีมวอลเลย์บอลหนุ่มไทยนะครับวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยภายใต้การนำของหัวหน้าโค้ช พักกีวอนนะครับกุนซือชาวเกาหลีใต้ก็ประกาศออกมาแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับทีมหนุ่มไทยนะครับที่จะใช้สู้ศึก 2 รายการในปีนี้นะครับปีนี้ของฝั่งชายรายการไม่เยอะนะครับก็จะมีเพียงแค่ ซีวีลีกนะครับ ระหว่างวันที่ 11 ถึง 20 กรกฎาคม 2568 นะครับแล้วก็ในศึก ซีเกมส์ นะครับมหกรรมการแข่งขัน ซีเกมส์ ครั้งที่ 33 นะครับที่จะเล่นกันในวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคมนะครับที่ประเทศไทยนะครับ โค้ชพักกีวอนครับทำการประกาศออกมา 23 รายชื่อนะครับมีดังต่อไปนี้นะครับไล่กันไปเลยนะครับ คนที่ 1 ครับชัยวัฒน์ถุงคำครับหัวเสาจากไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสมุทรสาครนะครับคนที่ 2 อนุรักษ์พันลำนะครับหัวเสาจากนครราชสีมาคิวมินซีวีซีครับคนที่ 3 ครับสุวิทย์มหาสิริโยธินหรือว่าสุวิทย์อบูบากาโชน้องโบกัสนะครับในอดีตก็เป็นหัวเสาดาวรุ่งจากทางพิษณุโลกวีซีครับคนที่ 4 ครับอนุตพรมจันทร์นะครับจากทางด้านของ พิษณุโลก VC เหมือนกันในตำแหน่งหัวเสานะครับคนที่ 5 วรินทรคำชูนะครับหัวเสาจากเมืองพล VC เล็ก 2 ไปอยู่กับประเสริฐนิกรกุลนะครับ คนที่ 6 ครับจิรพัฒน์บุญคานะครับก็เป็นตำแหน่งผู้เล่นบีหลังจากทางนครราชสีมาคิวมินซี VC นะครับ คนที่ เมื่อกี้คนที่ 6 จิรพัฒน์นะครับคนที่ 7 อมรเทพคนหาญนะครับบีหลังจากนครราชสีมาคิวมินซี VC ครับคนที่ 8 เจ้าหำครับนภาเดชพินิจดีนะครับตอนนี้ปัจจุบันเล่นอยู่กับ LP Bank หนินบินนะครับในลีกของเวียดนามนะครับคนที่ 9 ครับคริสโตเฟอร์อาลีอุปคัมนะครับบีหลังจาก มหาวิทยาลัยนครราชสีมาปลูกปัญญาขามทะเลสอนะครับคนที่ 10 ครับบุญยฤทธิ์วงทรครับมือเซตจากทาง นครราชสีมาคิวมินซีวีซีครับ11ครับคงกระพันทองขาวครับน้องดังคงกระพันมันไหวไหมมือเซตจากประเสริฐนิกรกุลนะครับ12ครับณรงค์ฤทธิ์จันทิรมนะครับเจ้ากั๊กครับมือเซตจากพิษณุโลกครับคนที่13ครับธนบดีพลเสนาครับน้องเบียร์ครับจาก ประเสริฐนิกรกุลนะครับนิสิตชั้นปีที่ 1 จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีในตำแหน่งมือเซตเล่นบีหลักก็ได้นะครับคนนี้แล้วก็14ครับ เจ้านุครับอนุชิตภักดีแก้วครับบอลเร็วจากทางไดมอนด์ฟู้ดครับ15ครับทูประดิษฐ์พระพุทธครับบอลเร็วจากไดมอนด์ฟู้ดเช่นกัน16ครับกฤษดานินสวัยยามีนวัยรุ่นมาลีนะครับบอลเร็วจากนครราชสีมาคิวมินซีวีซีนะครับ คนที่17ครับชยุทธคงเรืองครับบอลเร็วจากพิษณุโลกวีซีครับ18ประเสริฐปิ่นแก้วบอลเร็วจาก พิษณุโลก VC เช่นกันนะครับ19ครับพงศกรศรีพลกลางครับเจ้าเตอร์ครับบอลเร็วจากวิทยาลัยนครราชสีมาปลูกปัญญาขันทะเลสอนะครับ20ครับเกียรติภูมิรามสินครับบอลเร็วจากทางด้าน เกาะกูดคาบาน่าครับวันนี้ยังเรียนม.ปลายอยู่เลยนะครับกับโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมครับน่าจะม.6 นะครับ21ครับธนพัฒน์เจริญสุขครับพี่บาสครับลิเบโรจากทางนครราชสีมาคิวมินซี VC นะครับ22ศิวดลสรรหาธรรมครับผู้เล่นตัวรับอิสระจากทางพิษณุโลกนะครับแล้วก็23ครับนครินทร์อินทนูครับผู้เล่นตัวรับอิสระจากทางพิษณุโลก VC นะครับก็เป็น23รายชื่อเบื้องต้นที่ทางโค้ชพักกิวรประกาศออกมานะครับเดี๋ยวก็ต้องรอดูครับว่าจะมีเรียกเข้ามาเพิ่มเติมไหมนะครับแล้วก็กลุ่มนักกีฬาที่มีชื่อกลุ่มนี้นะครับจะต้องเข้ามารายงานตัวในวัน ที่ 24 มีนาคมนะครับซึ่งก็จะเป็นวันจันทร์นะครับที่ 24 มีนาคมนะครับในเวลา 9 นาฬิกาที่ห้องประชุมอาคารที่พักนักกีฬา 200 เตียงการกีฬาแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครนะครับนี่คือรายชื่อ 23 คนที่ทางทีมชาติไทยฝั่งผู้ชายจะใช้ในปีนี้นะครับเดี๋ยวในช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวจะเชิญทางน้องฟลุกนะครับสหัสพัฒน์สมศรีนวลนะครับแฟนพันธุ์แท้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมาพูดคุยกันในประเด็นนี้นะครับว่า ขุมกำลัง 23 คนที่เรียกเข้ามาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็มีใครกันบ้างที่หลุดโผไปจากการประกาศรายชื่อในปีนี้นะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวอลเลย์บอลเล่าไปเรื่อยกับการประกาศรายชื่อ 23 นักกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยที่จะใช้ในปีนี้สวัสดีครับ